เอายัง
นี่คือรายการจับกัง special
หนึ่ง สอง
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ
ดาวไปหาฟางก่อน
ตอนนี้เรามาพบกับจับกังนะคะ ที่เราต้องขนทรายมากบหญ้าเช่น นี้นะคะ เราไปดูชมหน้านะคะอุ๊ย
ดาวไปหาฟางก่อน
สวัสดีค่ะ
ยังเอาใหม่ค่ะครับ ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ รู้สึกยังไงคะที่ต้องมาเป็นจับกังแบกหามอะไรอย่างนี้แล้วต้องเอาทรายมากบกับผักที่ตนเองปลูกเองเป็นเวลานานแล้วก็ต้องเก็บไปขาย
ค่ะ ก็รู้สึกดีอะนะคะ ก็เราปลูกเองทำเองใช้เอง ก็โอเคค่ะ
เราเป็นผู้บริโภคค่ะ
ไม่ยุ่งอะไรด้วยค่ะ แปลงดิฉัน
คัดคัดคัดเอาใหม่นะคะ
เอาไงต่อเนี่ย
ไม่ดีนะคะ แล้ว
วางไว้ก่อน
ใช้เวลาปลูกผักมานานเท่าไหร่หรอคะ
ก็
ไปหยิบฟางข้าวเท่าที่หาได้
ประมาณ 45 วันได้แล้วล่ะค่ะ
ตรงนั้นยังมีอยู่
รู้ได้ไงคะว่า45 วัน
ดิฉันนับวันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมถึงวัน
อยู่บ้านกูสุขสบาย
ไป
จานแบกไม่
ออกไป
ตอนนี้ฉันเป็นผู้บริโภคค่ะยังไง
เคยล้า
ไม่ใช่นะคะนี่เขาเป็นรายการ
รายการเราคนได้เขาก็ต้องมาได้กินอยู่แล้วค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ต้องมาเข็นของอย่างนี้ค่ะ มันหนักไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
หนักไหมคะ
แต่เพื่องานและเพื่อเงิน
หนักไหมคะ หนักไหมคะ
หนักค่ะ อย่าไปถ่ายมัน
แล้วเราทำไปเพื่ออะไร เราทำไปเพื่ออะไรคะ
ทำเพื่อให้ฉันกิน
เพื่อเงินเห็น
เพื่อเงิน
ชนสัมภาษณ์ได้ไหมเนี่ย
ดูหน้า
นี่ขอสัมภาษณ์อีกคนนะคะถืออะไรอยู่คะ
ดูหน้าหงุนโคตรซีเรียสเลย
อะ
ถืออะไรอยู่คะ
รวย
กลวย
กล้วยภาษาไอติมมะคะ
อือฮึ
กลวยอันบ้านเธอใส่ไอติมเขาเรียกว่าโคนใส่ไอติมโคน
ใส่กินได้ก็กินสิ
กล้วยก็มี
ไม่มี
มี
ไอ้ดาวไงต่อเนี่ย ไม่มีมุกใจเลย
ก่อนอย่าเพิ่งต้องหา
สำหรับวันนี้รายการเราก็ต้องขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ
ไปหากาฟังข้าวโพดก่อน
สวัสดีค่ะ ขอโทษด้วย ขอโทษใจ
ไอจะเอาผัก
เฮ้ย มาเปิดดูดิถ่ายจริงปะเนี่ย
ไอจะเอาผักไหน
ถ่ายจริงใช่